มาต่อกันที่คู่ที่2ครับระหว่างลิเวอร์พูลพบกับฮอตแนมฮอสเปอร์ราคาต่อรองเปิดมาที่ลิเวอร์พูลต่อครึ่งควบลูกลิเวอร์พูลเตรียมเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทีมฮอตแนมฮอสเปอร์โดยเจ้าบ้านลิเวอร์พูลภายใต้การนำทีมของเจอร์เก้นคล็อปในส่วนของสภาพทีมนั้นพวกเขาก็ยังคงมีปัญหาอยู่นะครับแม้ว่าตัวรุกอย่างมาเน่ซาร่าและฟิมิโนจะอยู่กันครบก็ตามแต่ประกอบกับผลงานล่าสุดของทีมนั้นก็ยังถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานที่ควรจะเป็นเพราะเก็บไปได้แค่ผลเสมอกับฟูลแลมเท่านั้นทำให้2เกมหลังสุดของพวกเขานั้นเสมอมาทั้งหมดนะครับส่วนทางฝั่งสเปอร์ภายใต้การนำทีมของโจเซ่มูรินโญ่มาด้วยขุมกำลังที่พร้อมมากกว่าอยู่แล้วนะครับแม้ว่าเกมที่แล้วเนี่ยจะพาลูกทีมนั้นทำได้แค่เสมอกับคริสตัลพาเลซก็ตามแต่นั่นก็ทำให้พวกเขานั้นไม่แพ้มาแล้วเป็นเกมที่10ติดต่อกันแล้วกับทุกรายการนะครับดูแล้วเกมนี้มีผลโดยตรงกับการเป็นทีมนำหรือจ่าฝูงดังนั้นเต็มที่ด้วยกันแน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าว่าพักหลังแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลผลงานจะ drop ลงไปเยอะเพราะสภาพทีมนั้นขาดตัวหลักๆไปดังนั้นเกมนี้สเปอร์เลยมีลุ้นจะเก็บแต้มไปได้มากกว่าครับแม้ว่าการเจอกัน5ครั้งหลังสุดจะเป็นลิเวอร์พูลที่ชนะมาได้ทั้งหมดก็ตามแต่ทีเด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลยฮอตแนมฮอสเปอร์สกอร์ที่คาดฮอตแนมฮอสเปอร์บุกมาเสมอกับลิเวอร์พูล 0-0